สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้เรามีลิปสติกยี่ห้อ Wet n Wild รุ่น Silk Finish มาฝากกันค่ะ รุ่นนี้ที่เคาน์เตอร์ Wet n Wild นะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายหลายสีเลยค่ะ ตอนนี้เรามีทั้งหมดด้วยกัน 7 แท่ง 7 สีด้วยกันค่ะ 4 สีซ้ายมือเป็นสีที่มีความเงาแวววาว ส่วน 3 สีขวามือนั้นเป็นสีด้านค่ะ ส่วนในเรื่องของแพ็กเกจทั้งหมดเนี่ยทำมาจากพลาสติกนะคะ น้ำหนักค่อนข้างเบา ความรู้สึกที่จับเนี่ยไม่ค่อยจะแข็งแรงมั่นคงสักเท่าไหร่ ถ้ามีหล่นหรือนั่งทับมันน่าจะแตกบ้างแหละ ส่วนในเรื่องของฝาเนี่ยเวลาปิดเพื่อนๆต้องระวังนิดนึง ถ้าปิดไม่ถูกจุดไม่ถูกที่นะ มันอาจจะไปโดนตัวของเนื้อผลิตภัณฑ์ อาจจะมีเลอะเทอะเปื้อนได้บ้าง เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยใช้ลิปสติกอีกรุ่นหนึ่งของ Wet n Wild ที่ชื่อ Mega Last มาบ้างแล้วนะคะ รุ่นนั้นน่าจะติดทนนาน แล้วเนื้อก็จะ matte กว่า ส่วนรุ่นนี้เนี่ยเนื้อของลิปสติกจะบางเบากว่า แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากกว่าค่ะ ทีนี้มาดูกันในเรื่องของสีแต่ละสีบ้างนะคะ สีแรกที่เราสวอตเนี่ยเป็นสีที่มีความเงาแวววาวอยู่ค่ะ แล้วก็ 3 สีหลังเนี่ยจะเป็นสีที่เป็นสี matte เนื้อลิปสติกดีทีเดียวค่ะ ให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปาก ไม่ทำให้ปากแห้ง ส่วนในเรื่องความเข้มข้นของสีก็เข้มข้นแล้วก็ชัดเจนอย่างที่เห็นนะคะ ลิปสติกรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ติดทนนานนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องเติมปากบ่อยสักนิดนึง ราคาของลิปสติกแท่งนี้ขายอยู่ที่อเมริกา 1 เหรียญนะคะ ก็ถ้าเป็นเงินไทยไม่น่าจะเกิน 35 บาทค่ะ ราคาแบบนี้แล้วก็มีสีสันให้เลือกมากมายขนาดนี้เราว่าน่าลองนะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนะคะ แล้วสนใจลองแวะเข้าไปดูที่โลตัส เพราะว่าเราเคยเห็นว่ามันมีเคาน์เตอร์ Wet n Wild อยู่นะ ในเรื่องราคาเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าที่เมืองไทยเขาจะขายราคาเท่าไหร่ ยังไงลองแวะเข้าไปดูละกัน วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชม เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ